พี่น้อง <coughs> มาแล้วที่ทุกคนรอ สายด่วนสารคามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> นี่ค่ะ สายด่วนสารคามงวดที่ผ่านมาแตกสามตัว 972 เลขมา 96782 เฮามาวินเอา แต่ว่าแม่ครัวจับพลาดไปบ่มีสองอยู่ท้ายเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว สายด่วนสารคาม อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เห็นกัน อุ้ย FC คอมเมนต์ว่า ตามไวๆ แน่เด้อ แม่ครัวว่าซั่น ไวๆ กะเฮ็ดจั่งใดเฮาบ่ได้ตัวเลขมาเนาะ
บ่แม่นเช็คกิเลสติ
เออ <laughs> เทื่อเฮาสิได้นำเพิ่นมาเนาะ เทื่อเพิ่นสิให้เฮามาเนาะ เอา สายด่วนสารคาม มาครบบนล่าง แม่ครัวต้องเฮ็ดแบบมาครบบนล่าง เพราะว่าสามงวด สองงวดที่ลงมานี่เป็นเลขห้าตัว เลขห้าตัวออกบนออกล่างพี่น้อง อ่ะ ได้ตัวไหนเซียน
864 กับ 32 ครับ
864 เพราะว่ามันต้องเป็นเลขแบบนี้เนาะ เราต้องเขียนไปตามสูตรของเพิ่นเนาะ
เพิ่นมาให้ถ้าเราทำซั่นน่ะ
เออ เพราะว่าตามที่แม่ครัวลงมาจั่งซี้กะ ที่แรกกะ 154 กับ 67 เลขก็มาออก 16 เนาะ
ครับ
บาดนี้งวดวันที่ 17 ที่ผ่านมา 96782 เลขมาออก 972 แตกสามตัวบนไหม บาดนี้เฮาสิจับคู่จังใดบาดนี้
ฮะ
เฮาสิจับคู่จังใดบาดนี้
เจ้า 864 กับ 32 ก็ซื้อ 64 กับ 32 เท่านั้นแหละ สองตัวนะ
เฮา โอ้ มัน เฮาบ่วินในห้าตัวเลยบ่เซียน
ตามสบายแล้วแต่ว่าใจไผมันเนี่ย
เพราะว่า 67 ว่าหันมันบ่เข้า 82 มันบ่เข้า มันมาเข้าตัวภายในตัวห้าตัวนี่มันกำกวมกันเนาะเซียนเนาะ
แต่ว่าผมว่านี่ เอาสองตัว 64 กับ 32 กลับบ่ ผมมาคิดว่า
อ๋อ สำหรับเซียนจับนี่คือสิเป็น 64 กับ 32 แม่นบ่
แต่ว่าพยายามกลับบ่ แต่ว่าสามตัวกับ 864 กับนี่นะ 864 832 เนี่ย แต่มักได้แต่ใจไผมันนะ
เออ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในนี้แล้วเนาะ
ครับ
64 864
32
832
แต่ว่านี่เข้ากลับเอา 32 64 กลับเอาเท่านั้นพอแล้ว
เออ แต่ว่าแม่ครัวสิมาวินให้ FC อีกอันหนึ่งอยู่เด้
ตามสบายครับ
เออ แม่ครัวสิมาวินให้อยู่เด้
ตามใจเพิ่นแหละ
เออ เพราะว่าตามที่เฮาเบิ่งน่ะ เลขมันสิออกกำกวมเนาะ
แต่ผมว่าใจผมมัก 632 ล่างเด้อ
63 กับ 32
บ่แม่น อัน 32 ไหมครับ ผมมา 32 ล่างครับผม
เออ แม่นอยู่ อันเรื่อง 32 32 นี่ ดังมากคือกัน เรื่อง 32 นี่
ดังมาดังแต่ผมมากันสองหลัก สองหลักหน่วยล่างเนาะ
งวดก่อนนั่นชนกันกับแม่เพชรบูรณ์เด้
ครับ
เลขสูตรนี่เซียน
มันเอง เดี๋ยวนี้มันอัน 64 32 มันตรงกันบ่ล่ะ มีหม่องตรงบ่ล่ะ
มี
มีการจัดการตัว
เออ เพราะว่างวดที่ผ่านมานั่นของแม่เพชรบูรณ์ได้ 17254 บาดนี้ของเจ้านั้นมันสิมา 96782 มาชนกันที่ 72 แหม
จะคิดไปพิจารณาเอา
เออ บัดนี้ข่อยเลยสิจับตัวที่ชนกันเด้บาดนี้
ครับ
ข่อยสิจับตัวที่ชนกัน ระหว่างแม่เพชรบูรณ์กับสายด่วนเจ้านี่ล่ะ เซียน
ครับ
มันชนกันที่ 32 คู่เดียวแม่เซียน
ถูกมันรวยไปเลยโลด
<laughs> อีหลีน่ะ ชนกันที่ 32 คู่เดียวเลยล่ะ
ธรรมดาผมจะในใจผมนี่ว่ามันได้บุกไปประมาณนี้ เพราะจะมา 32 72 ในใจผมนะ 32 พอดีเขา 32 แล้ว
บ่
ครับ
632 ไป เอาสันละเซียนค่ะสัน เดี๋ยวข่อยสิจับให้ FC แต่ว่าเจ้านี่จับ 32 แม่นบ่
เอา ไม่มี 64 32 ครับ
64
32
32
แล้วครับ พอแล้ว พอแล้ว
พยายามกลับเอา บ่ต้องพยายามดอก กลับเดี๋ยวนี้โลด
ตามใจนั้นแหละ
46 กับ 23
ครับ ส่วนสมัครมันเป็น 32 ผมว่า 32 สมัครนะ เอา 32 เรื่อยๆ ไป
เอา 32 เรื่อยๆ โลดแม่นบ่ ครับ 36 นี่บ่เป็นตามาบ่เซียน
ฮะ
36 บ่เป็นตามาบ่
คัน 36 มันจะเป็น 63 ล่างแหละ ให้มันมาสั่นนะ
มันก็ต้องเป็น 63 ล่างนี่เนาะ
63 63 ล่างนี่เลย ให้มันสั่นนะ
แม่นอยู่
32 ประมาณนะ
6 63
ครับ
62 นี่ คือสิบ่คือดอกแม่นบ่
คือบ่คือผมซื้อไปแล้วเด้
โอ้ย บ่ เฮาจับให้ FC แบบที่ว่าให้เพิ่นได้เบิ่งนำเฮา เพราะว่าเฮาจับคู่ออกมาจังซี่นะ
แล้วก็มีสองตัว 64 32 ครับ นี่เท่านั้นล่ะ
เออ แต่ว่าตัวชนนั้นมี 32 ตัวเดียวที่ชนกันกับแม่เพชรบูรณ์
เอารวยไปเลย
เอาคักๆ เลยแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าจักสิมาบนหรือสิมาล่าง
เอาผมมาล่างเนี่ย เพิ่น 2 มาล่างเนาะ
สูตรของเจ้ามันเป็นสองมาล่างเนาะ
ครับ ครับ 23 เป็นอย่างอยู่ แต่ว่าทำให้มา 32 แล้วติ
งวดที่แล้วชนกันที่ 72 คู่เดียวเนาะ
ครับ
เลขเจ้าแหม เนี่ยชนกันที่ 72 คู่เดียวเด้
ครับ
กับแม่เพชรบูรณ์นี่ นี่ได้เปรียบเทียบให้ เลขออกแล้วแม่ครัวเลยมาเปรียบเทียบเบิ้งบาดเนี่ย มันของแม่เพชรบูรณ์มา 72 ของเจ้าก็มา 72 ชนกัน ซุมหันบ่ตรงกัน อันนี้ก็คือกันนี่ บ่ตรงกันอีกแล้ว แต่ว่ามาชนกันคือ 32 คู่เดียวแม่เซียน
โว้ยไปเลย
ฟันคู่เดียวจังๆ เลยเนาะ
ครับ 32 โลด 23 32 ไป กันไปตายไปนำ
เออ อันซุมนั้นให้เป็นตัวกันไปโลดแม่นบ่
ครับ แต่ว่ามันให้มานี่ 64 32 ให้มานะ
อ่ะ โอเคเซียน โอเค ขอบคุณหลาย
พี่หน้า พี่หน้า
ๆ จ้า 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 ให้โชคหมานเด้อ 32 จังๆ โลดเด้อ
ครับ ครับ
อ่ะ เอาพี่น้อง เบิ่งบ่ เบิ่งใส่กัน ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่ครัวสิเปรียบเทียบงวดที่แล้ว เลขสองสูตรนี่ เลขสองสูตรนี่เป็นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ มาครบบนแม่เพชรบูรณ์ สายด่วนสารคาม งวดก่อนก็ชน 61 เด้ นี่ มาครบบนของแม่เพชรบูรณ์บ่ โอ้ แน่ บ่ได้เอาของแม่เพชรบูรณ์ออกมาเบิ่ง อยู่ไสน้อ บาดนี้เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ น่าจะเป็นตัวนี้ไหม เออ เดี๋ยว นี่พี่น้อง งวดก่อนนั่นชนตัวนี้ 136 92 95 ชนกันที่สามตัวมั้งนี่ 1 2 3 1 2 3 ชนกัน รอบเมื่อกี้นี้ รอบเมื่อกี้นี้เลยมาชนกันอยู่ 7 กับ 2 บ้า 32 นี่ไปบ่รอดดอกพี่น้อง แม่ครัวว่า เอา แคปหน้าจอพิจารณากันเบิ่งพี่น้อง สำหรับสายด่วนสารคามเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของสายด่วนสารคาม มาแล้วที่ทุกคนรอ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ แม่ครัวสวัสดีค่ะ